สำหรับ EP นี้นะครับ เราจะมาร่วมกันทำบุญกันนะครับ ที่วัด วังชมพูนะครับ ทำบุญทอดผ้าป่าสงกรานต์นี้นะครับ ปี 2568 มาร่วมกัน ร่วมบุญกันนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ก็มารับชม นะครับทุกท่าน รดน้ำพระรดน้ำพระ
กันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งหนูนิสัยก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อยากสัก
ขยับเลย
โหนเปิงและตัวบาสิ
บรรยากาศทำบุญ ทอดผ้าป่าที่วัดวังชมพูบรรยากาศจะเป็นอย่างไร ไว้ชมกันเลยนะครับไป
พร้อมไม่ออกไป เสมอไปไม่เคยกลัว พลังเต็มดวงใจ เราพร้อมแล้วล่ะ พื้นที่ความท้าทาย
ไปก่อนไปก่อน ชื่ออะไรครับชื่ออะไรอ้าวชื่ออะไร ตึบตึบตึบอ้าวอ้าว อย่าเมาหลายอย่าเมาหลาย คันนี้คึกครื้นนะครับคันนี้คึกครื้น จัดเต็มที่จัดเต็มที่
ทำเร็วอย่าง
อ่า
ชื่นใจ
พญานาคพ่นน้ำนะ
โอ้ยเหลือน้อยเดียวเอามือกล้องมือกล้อง
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เต้นเยอะต้องกินเยอะๆนะครับ <laughs>
เผื่อได้เผื่อได้ เผื่อได้กลับมาได้
อ้าว
A few moments later.
ทำให้มีความสุขมีความสบายใจ ห้องน้ำ แต่พูด ทุกคนทุกคนก็พนม
อิมานิมะยัง ภันเต
มานิมายังภันเต
บังสุกุลจีวรานิ
บังสุกุลจีวรานิ
สัพพันเต
ชุดแรกก่อนเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังบังสุกุลจีวรังสาภุกายังภะคะวันติอิมังบังสุกุลจีวรังสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สรุปยอดผ้าป่ารวมณตอนนี้ สรุปยอดผ้าป่านะครับ เลขสวยมาก 56,178 ครับ ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วม ทำบุญกันวันนี้นะครับ ไว้คราวหน้านะครับ จะมาทำบุญต่อไปนะครับ เมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งอีกที สาธุ สาธุ สาธุ
A few moments later.
ลองให้พี่โบ๊ทใส่ที่หล่อไหม
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ทำเป็นเงียบนะครับ หล่อเงียบ หล่อเงียบนะครับ นี่คือบรรยากาศสงกรานต์นะครับ ที่เพชรบูรณ์นะครับ แต่ไม่ใช่ในอำเภอเมือง จะอยู่ที่ นาเฉลียงนะครับอำเภอหนองไผ่ ริเริ่มก็รถติดแล้วนะครับ เดี๋ยว สงกรานต์สงกรานต์ โอ้ แน่นแน่นครับแน่น ถ้าไม่แรงมากก็ไม่ล้มหรอก ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของงานสงกรานต์ในปี 2568 ครับ เท่านี้ยังไม่พอไปกันต่อครับ ไป ครับก็ขออนุโมทนาบุญให้กับทุกท่านนะครับ ที่ได้ทำบุญร่วมกันนะแต่ตอนนี้นะครับ ขอผลบุญให้กับส่งไปยังผู้ที่ทำบุญนะครับ เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ
แต่จะได้ไปเป็นมรรคทายกแล้วนะ
พาตะลุยไปด้วยกัน สู้ไปไม่ยอมแพ้ ให้การตะลุยนี้สำคัญไฟในหัวใจ